เสียงชัดภาพชัดนะคะเสียงชัดภาพชัดนะ สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีจ้ากับสวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกท่านนะคะก็ <coughs> วันนี้เดินทางเข้ามาสู่ ต้องบอกว่าเราเดินทางเข้ามาสู่ รอบ พรุ่งนี้แล้วนะคะไวมากไวมาก เราเนาะเหมือนมีความรู้สึกว่า เฮ้ย หวยเพิ่งออกมานี่เองใช่ไหม ไวมากเลย อ่ะกราบสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์เสียงชัดภาพชัดค่ะเจ๊ชัดจ้าอ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ก็ โอ้โหตายแล้วเรามีหลายเรื่องนะคะมีหลายเรื่องที่จะพูดเลยในวันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะเจ๊ว่าสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ก็ในเรื่องของแนวทางต้องบอกก่อนว่า มันไม่มีใครที่จะสามารถบรรลุหรือสามารถทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะออกอะไร นะคะ ตัวเจ๊ฟองเบียร์เองเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้วิเศษผู้มีอิทธิฤทธิ์หรือผู้ที่จะสามารถหยั่งรู้อนาคตล่วงหน้าได้ เราก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง นะคะเจ๊ฟองเบียร์เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งเราก็ ถือศีลห้า นะคะเหมือนกันไม่ใช่เทพเทวดาอะไรที่จะสามารถมา รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เราก็ เป็นนักเสี่ยงโชคเราก็เป็นผู้เสี่ยงโชคเหมือนกันกับทุกคนเพียงแค่ว่าเวลาใน เรื่องของการเล่นหรือการเสี่ยงโชคเราก็มาแบ่งปันในเรื่องของแนวทาง นะคะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เจวันนี้คือเรามาแบบ เร็วจริงค่ะเจแป๊บเดียวเองใช่ไหมไวคือความรู้สึกเราคิดว่าแบบ ไวมากไวจริงๆนะคะ แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดือนแป๊บแป๊บเดี๋ยวงวดเดี๋ยวงวดไวมากใช่ไหม ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้โห โซเชียลแรงมากเลยสารพัดเลยนะคะ ข่าวเยอะแยะไปหมด อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นการจุด แบบเรียวๆเลย นะคะเป็นการจุดแบบเรียวๆเลยสวัสดีค่ะแม่เมตตากรุณาขอคนละหนึ่งแชร์นะคะแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่ะ ก็ต้องบอกต้องพูดก่อนนะคะต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยตายแล้ว เลขอั้นหรือเปล่านู่นนี่นั่นจริงๆแล้วในเรื่องของ แล้วก็ถามกันเข้ามาว่าเลขอั้นทำยังไง จริงๆแล้วในเรื่องของเลขอั้น ก็ต้องพูดแบบนี้ว่าไอเรื่องเลขอั้นหรือเลขอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองอ่ะเราก็ ไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือกำหนดว่าอย่าอั้น เพราะว่าตัวเราไม่ใช่เจ้ามือตัวเราไม่ใช่ ผู้รับ แทงหวยหรือรับซื้อนะคะเราเป็นผู้เล่นเหมือนกันกับทุกคน เจ๊ฟองเบียร์ก็เป็นผู้เล่นเหมือนกันกับทุกคนเลยเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ต้องพูดแบบนี้ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไป กำหนด นะคะกฎเกณฑ์อะไรได้ นะคะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะมองเห็นเลขไหมมองเห็นเลขไหมคะ ใครมองเห็นเลขไหม มันก็ขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับ วาสนาเนาะ คนเราจะมีโชคคนเราจะมีดวงมันก็ขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสปัจจัยหลายๆอย่างรวมกัน นะคะคุณแม่คิดดูถูกหวย3ตัวตรงนี้ถูกยากมากนะ ถูกยากมากยังไงโอ้โห เนาะ กับบิดโอ้โหไม่รู้จะยังไงแล้วอะคือมันกี่บิดกี่หน้าล่ะกว่าจะถูก3ตัวตรงได้นี่คือมันโอ้โห ยากยากมากค่ะยาก อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ขอคนละ1แชร์ได้ไหมคะ นะคะอูร้อนมากร้อนจริงๆแล้วถ้าอยากจะรู้จริงๆเลยสงกรานต์ไปเล่นกันยังไงเนี่ย อ่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ปีใหม่ไทย นะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ มีเสียนะคะมีถูกมีผิด นะคะ ก็ไม่อยากให้ ทุกคนงมงายณตรงนี้มากจนเกินไปเราต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่ารสชาติเนาะรสชาติ มันเป็นรสชาติในชีวิต นะฮะมันเป็นรสชาติในชีวิต มันเป็นการ เขาเรียกว่าเติมสีสันให้กับจังหวะหัวใจเนาะเวลาหวยจะออกนี่โอ้โหบีบคั้นหัวใจมากเต้นติ๊ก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 เลยใช่ไหม อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะแม่ นะอ่ะตอนนี้เวลา 21:14 น. 15 นาทีนะคะ 21:15 น.วันนี้วัน เสาร์ถูกต้องไหมวันนี้วันเสาร์ ที่15 เมษายน 2566 เรากำลังพูดถึง แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้16 เมษายนนะคะ หน้าร้อนร้อนร้อนจริงเธอร้อนมากไม่เข้าอ่ะเราก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ ก็มันไม่ถูกอ่ะเธอจะให้ฉันทำไงล่ะเธอจะให้ฉัน ถอดจิตถอดร่างไปเข้าสิงเจ้าที่ที่กองสลากหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่มันไม่เข้าเราก็มันก็ไม่เข้าอ่ะฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะใครเห็นเลขอะไรเห็นเลขไปตัวเจ๊ฟองเบียร์เองก็เห็นเลขไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะอันนี้ นะคะ เจ๊สวยขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ก็ ไลฟ์สดคนดูเยอะนะคะวันนี้คนดูเยอะ ก็หลายๆคนไม่ค่อยได้ กดเข้ามาดูไลฟ์สดกันบ่อยๆเพราะว่านานๆทีเฟซจะขึ้นฟีดบ้างไลฟ์ 9น่าจะยังคงเหลือ นะคะ โอ้ตายแล้ว